กาศรายล้อมท่อโลหิต หน้าที่ของปอดคือลำเลียงออกซิเจนซึ่งสำคัญยิ่งต่อปอดเอาไว้ใช้สำรอง ครึ่งหนึ่งของหัวใจถูกเชื่อมต่อกับการปั๊มเลือดขึ้นมาจากปอด เครือข่ายที่ซับซ้อนของหลอดเลือดลำเลียง เลือดดำที่ไม่มีออกซิเจนสู่อัลวีโอไล นี่คือหนึ่งของหลอดเลือดซึ่งจะโยงใยไปทั่วร่างกาย เส้นโลหิตฝอยพันแน่นรอบๆถุงเลือดแต่ละใบ ออกซิเจนในอัลวีโอไลแผ่ซึมในเลือด ซึ่งเป็นเซลล์ของโมเลกุลออกซิเจน เลือดแดงคือเลือดดี แต่ออกซิเจนไม่ได้รวมเข้ากับเซลล์เลือดง่ายนัก จึงต้องการผู้ช่วยซึ่งเป็นเคมีในเซลล์ ฮีโมโกลบินจำนวน สองร้อยแปดสิบ ล้านเซลล์ โมเลกุลของฮีโมโกลบินเกาะกลุ่มกันอยู่ในเม็ดเลือดแดง หากไม่มีฮีโมโกลบินเลือดเราก็จะไม่มีออกซิเจนเพียงพอกับการมีชีวิต ในยามพักผ่อนหรือออกกำลังกาย เราทุกคนมีกลุ่มของฮีโมโกลบินถึง สามสิบ ล้านล้านเซลล์ ถ้าจับมาเรียงแถวต่อกันจะยาวเป็นครึ่งทางจากโลกถึงดวงจันทร์เลยทีเดียว เมื่อจรถึงขีดจำกัดเซลล์ก็ยิ่งต้องการออกซิเจน เลือดจึงพยายามสูบฉีดเพิ่ม เลือดแดงซึ่งมีรูปทรงคล้ายโดนัทที่ล่องลอยไปเป็นกลุ่มๆ นักกรีฑาอันดับต้นๆอย่างจอห์นต้องมีร่างกายที่ดูดซับออกซิเจนได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งต้องใช้ออกซิเจนมากกว่าปกติถึง ยี่สิบห้า เท่า ระหว่างการทดสอบต้องเตรียมพลังงานให้พอจุดหลอดไฟให้สว่างถึง สิบสอง ชั่วโมง ตอนนี้เขารู้ถึงความลำบากในการเคี่ยวเข็นร่างกายแล้ว แหล่งพลังงานมาจากการรวมตัวของกล้ามเนื้อกับออกซิเจน ซึ่งจะเกิดแก๊สเสียคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สนี้จะซึมสู่เลือดและส่งกลับไปที่ปอดเพื่อฟอก อากาศที่เราหายใจออกมาคือคาร์บอนไดออกไซด์ จำนวนพันเท่าของสิ่งแวดล้อม จอห์นว่ายน้ำเพื่อชัยชนะแต่เราว่ายน้ำเพื่ออยู่รอด ร่างกายเรามีขีดจำกัดในการกักออกซิเจนไว้ในปอดและกระแสเลือด เมื่อมาเรียขึ้นสู่ผิวน้ำเธอใช้เวลาเพียงสองนาที เมื่อจำเป็นต้องรับเอาออกซิเจนเก็บไว้ในร่างกาย ซึ่งสมองของเธอจะเป็นสิ่งที่อ่อนไหวที่สุดหากออกซิเจนลดระดับลง เราอยู่ได้เป็นวันโดยไม่ต้องดื่มกิน แต่หากจะอยู่รอดเราต้องหายใจ เรามักไม่คิดถึงการหายใจ ซึ่งมันถูกควบคุมโดยตรงจากสมอง เมื่อทำงานกล้ามเนื้อของเราต้องการออกซิเจนในเลือด ซึ่งเรามองไม่เห็นว่าต้องใช้ขนาดไหน ขณะนั้นมันต้องการคาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซเสียที่ได้จากการดูดซึมของออกซิเจน คาร์บอนไดออกไซด์ถูกกระตุ้นโดยนาฬิกาใต้ฐานสมอง และถูกควบคุมอย่างอัตโนมัติของกล้ามเนื้อทรวงอกกับกระบังลม ในระยะสั้น เราจะยังมีสติอยู่หากหายใจรับมันเข้าไปมากๆจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะหยุดการหายใจ แต่หากขาดสติระบบอัตโนมัติจะทำงานทันที ธรรมชาติของมนุษย์พยายามจะเอาชนะธรรมชาติ ท่อจึงทำให้เราหายใจใต้น้ำได้แต่จะมีประโยชน์เมื่ออยู่ใกล้ผิวน้ำเท่านั้น เมื่อดำดิ่งความกดดันของน้ำจะเพิ่มขึ้น ซึ่งกล้ามเนื้อทรวงอกไม่แข็งแรงพอที่จะขยายปอด เราจึงหายใจใต้สระไม่ได้แม้จะใช้ท่อที่ยาวถึงสิบสองฟุตก็ตาม นักประดาน้ำจึงแก้ปัญหาด้วยการใช้ถังอากาศ ซึ่งมันจะปรับความดันให้เข้ากับน้ำรอบตัวเธอ เป็นเครื่องมืออิสระ เธอสามารถใช้ดำดิ่งได้กว่าสองชั่วโมง นักประดาน้ำลึกจึงต้องใช้อากาศในถังให้พอกับเวลา ความดันน้ำตอนนี้กดทรวงอกของเธอ เธอจึงต้องหายใจแรงกว่าปกติ ให้สมดุลกับความแรงของความกดดันของน้ำ นักประดาน้ำสามารถทำงานในความลึก หนึ่งร้อย ฟุต ภายใต้ความกดดัน ห้าร้อย ปอนด์ต่อตารางนิ้ว สูงขึ้นไปความกดอากาศต่ำ แต่ก็ยังหายใจยากอยู่ดี ประสบการณ์ของนักประดาน้ำหลายคนถึงกับต้องอาเจียนเมื่อขาดออกซิเจน ร่างกายจึงช่วยด้วยการผลิตเม็ดเลือดแดงเพิ่ม เพื่อศักยภาพของเลือดในการวิ่งสู่กล้ามเนื้อ หากใช้เวลามากกว่านี้ มนุษย์สามารถเพิ่มศักยภาพการสูบฉีดของปอดได้ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน ครั้ง ที่ความสูง สามหมื่น ฟุต อากาศเบาบางมาก ข้างในเครื่องบินจึงติดตั้งเครื่องปรับความดันไว้ช่วย หากเครื่องปรับความดันเสีย ผู้โดยสารจะตกอยู่ในสภาพขาดออกซิเจน โดยการจำลองสภาพขาดอากาศ น้ำจะกลายเป็นไอหมอก อาสาสมัครที่เป็นผู้หญิงได้ถูกจำลองตกจากความสูง สองหมื่นสี่พัน ฟุตในเวลา สาม นาที
Six of hearts. Ten of hearts. Queen of clubs.
การทดลองนี้ได้อาสาสมัครที่สมัครใจ โดยแยกออกตามหมายเลขที่นั่งตามไพ่ แม้ว่าเธอจะคิดว่ามันรู้สึกดี แต่ก็ตัดสินใจผิดพลาดในทุกหนึ่งนาที
Queen of
ควีนโพธิ์แดง
Hearts. Nine of diamonds.
เก้าข้าวหลาม
เซลล์สมองของเธอคือส่วนแรกที่รู้ว่าขาดออกซิเจน ฮีโมโกลบินในเลือดไม่สามารถดูดซึมออกซิเจนจากอากาศที่เบาบางนั้นได้ และสมองของเธอเริ่มรู้สึกกระหาย ตรรกะก็คือสมองส่วนบนจะเสื่อมลง ขณะที่สมองส่วนล่างจะรักษาการหายใจ การเต้นของหัวใจไว้ให้นานที่สุด ก่อนที่อาสาสมัครจะหมดสติ เธอต้องรับการบำบัดด้วยออกซิเจนบริสุทธิ์เมื่อเธอได้บินจริง การทดลองนี้จำลองว่าความกดอากาศต่ำจะเพิ่มขึ้นตามความสูงเหนือระดับน้ำเดือดหรือไม่ ที่ความกดดันเท่ากับความสูง หกหมื่น ฟุตเหนือระดับน้ำทะเลซึ่งเลือดจะเดือดณอุณหภูมิของร่างกาย ภาวะความกดดันจึงต้องมีอากาศสำรองเพื่ออยู่รอดณที่สุดของความสูง สมองต้องทำงานเร็วขึ้นเพื่อตัดสินใจว่าจะรอดหรือตาย อวกาศคือสุญญากาศ ในสภาพที่ปราศจากอากาศนั้นอวกาศก็ได้จัดความเหมาะสมให้โลกมนุษย์ด้วยการมีชั้นบรรยากาศที่มีความดันระดับปลอดภัยอุดมด้วยออกซิเจน และมีเคมีที่ใช้ดักการหายใจออกมาเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ จอห์นว่ายน้ำมาเป็นไมล์แล้ว ด้วยสุดขีดความเร็วร่างกายเขาถึงขีดสุดแล้วเมื่อเขาว่ายในรอบสุดท้าย ถ้าเขาทุ่มพลังทั้งหมดเพื่อชัยชนะเขาจะต้องหายใจครั้งสุดท้ายกักออกซิเจน เนื่องจากก็เป็นสุดยอดนักกรีฑาผลงานจึงเหนือกว่าคนทั่วไป การหายใจผ่านปอดจึงเป็นเรื่องที่น่าทึ่ง การเผาผลาญออกซิเจนจึงดีกว่าคนธรรมดา เขาจึงมีชีวิตอยู่ได้อย่างสมบูรณ์ในมหาสมุทรของอากาศ